ฮุนเซนผวา กัมพูชาเริ่มป่วน ดึงหน่วยองครักษ์ BHQ เตรียมรับมือกระแสคน Gen Z ในกัมพูชา ลุกฮือเนปาลโมเดล คลื่นใต้น้ำที่ก่อตัวขึ้นในกัมพูชากำลังทำให้สมเด็จฮุนเซน ผู้นำตัวจริง เบื้องหลังรัฐบาลของบุตรชายฮุนมาเน็ต ต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ เมื่ออดีตผู้นำฝ่ายค้านอย่างนายสมรังสี ออกมาเขย่าประเทศผ่านโลกโซเชียล ด้วยการเผยแพร่แถลงการณ์ปลุกเร้าให้คนรุ่นใหม่ Gen Z ลุกขึ้นทวงถามความยุติธรรม และกดดันรัฐบาลที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความล้มเหลวทางเศรษฐกิจและการเมือง แรงบันดาลใจสำคัญมาจากเนปาลโมเดล เหตุการณ์ที่ประชาชนเนปาล โดยเฉพาะคนหนุ่มสาว ออกมาโค่นล้มชนชั้นการเมืองที่ถูกมองว่าเสพสุขบนความทุกข์ของประชาชน การลุกฮือครั้งนั้นทำให้โลกจับตา และสมรังสีก็ตั้งใจจะจุดไฟเดียวกันในกัมพูชา เขาประกาศชัดผ่านเฟซบุ๊กว่า ชาวกัมพูชา โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวกำลังจมอยู่กับความทุกข์ยาก ความอดอยาก และรัฐบาลที่ขาดเสถียรภาพ ไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ชาติได้ โดยยังโยงไปถึงปมดินแดนชายแดนไทยกัมพูชา ที่มักถูกหยิบมาเป็นชนวนชาตินิยมอยู่เสมอ ฮุนเซนขึ้นไกลกับคำว่าเนปาล สำหรับสมเด็จฮุนเซน ประเด็นเนปาลถือว่าเป็นของแสลง เพราะชาตินิยมกัมพูชานั้นเปราะบางและร้อนแรงสุดขีด ฮุนเซนจึงรีบออกคำสั่งด่วน ห้ามพูดถึงเนปาลทั้งในสื่อหลักและโซเชียล ใครฝ่าฝืนมีตำรวจไปเคาะประตูถึงบ้าน บางพื้นที่ที่เริ่มมีกระแสเล็ดลอดออกมาแล้ว ก็มีคำสั่งให้ตำรวจเข้าระงับสถานการณ์ทันที ชัดเจนว่าฮุนเซนกำลังเล่นเกมปิดฝาแรงดัน เพราะเขารู้ดีว่าถ้าคำว่าเนปาลโมเดล ติดหูคนกัมพูชา โดยเฉพาะ Gen Z ที่กำลังคุกรุ่น มันอาจกลายเป็นประกายไฟที่จุดลุกลามไปทั่วประเทศ ดึงไม้ตาย BHQ BSQ ออกโรง ความน่ากลัวของสถานการณ์อยู่ตรงนี้ ฮุนเซนไม่เพียงแต่ห้ามข่าว แต่ยังขยับกองกำลังองครักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศออกมา BSQ Bodyguard Headquarters BHQ หน่วยทหารองครักษ์ที่มีถึง 35,000 นาย พร้อมอาวุธทันสมัยทั้งหนักและเบา กองกำลังนี้ขึ้นตรงต่อพลเอกฮิงบนฮิเฮียง คนใกล้ชิดฮุนเซนโดยตรง และถือว่าเป็นมือไม้ขวัญใจเจ้านาย ภารกิจของ BSQ ไม่ใช่เพียงพิทักษ์ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเท่านั้น แต่ยังรวมถึง VIP และตระกูลผู้มีอำนาจในกัมพูชาทั้งหมด ต้องบอกว่า BSQ ได้รับสิทธิพิเศษเหนือทหารหน่วยอื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนสูง อาวุธใหม่เอี่ยม ขณะที่หน่วยรบอื่นในกองทัพยังต้องใช้อาวุธล้าสมัย ถึงขั้นมีเสียงบ่นจากทหารด้วยกันเองว่าทำไมให้ค่ากับ BSQ มากเกินไป แต่สำหรับฮุนเซน กองกำลังนี้คือไม้ตายที่ใช้ปกป้องอำนาจตลอด 4 ทศวรรษที่ผ่านมา Gen Z จะไหวหรือไม่ คำถามใหญ่ที่ทุกคนสงสัยก็คือ หาก Gen Z กัมพูชาลุกขึ้นตามเสียงเรียกของสมรังสี พวกเขาจะไหวหรือไม่ ความจริงก็คือการเคลื่อนไหวของประชาชนจะถูกปิดเกมตั้งแต่ต้นน้ำ เพราะแค่โพสต์ใน Facebook ตำรวจก็ตามถึงบ้านแล้ว และถ้าประกายไฟขยายตัวเมื่อไหร่ BHQ และ BSQ ก็จะเข้ามาจัดการทันที อีกทั้งการลุกฮือในกัมพูชาตอนนี้ ยังขาดแกนนำภายในตัวจริง คนที่จะรวมพลังคนได้ส่วนใหญ่ต้องหนีออกนอกประเทศ สมรังสีเองก็อยู่ฝรั่งเศส แม้จะพยายามสร้างภาพรัฐบาลพลัดถิ่น แต่การสั่งการจากนอกประเทศนั้นไม่ง่ายเลย บทสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้สะท้อนว่าฮุนเซนเอาอยู่ด้วย 2 ปัจจัยสำคัญ การกดด้วยอำนาจรัฐ ปิดข่าว บังคับใช้กฎหมายอย่างแข็งกร้าว การคุมกำลัง BSQ ที่ทันสมัยและภักดีที่สุด คำถามคือ กระแสเนปาลโมเดลจะสามารถทะลวงเกราะแข็งนี้ได้หรือไม่ หรือสุดท้ายมันจะกลายเป็นเพียงคลื่นใต้น้ำที่ถูกบดขยี้ก่อนปะทุ แต่สิ่งที่แน่ ๆ คือฮุนเซนไม่ได้หลับใหล เขารู้ว่าไฟใต้เถ้ากำลังคุกรุ่น และเมื่อใดที่มีคนจุดประกาย กัมพูชาอาจจะเผชิญกับความปั่นป่วนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี และนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ฮุนเซนผวาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ฮุนเซนสั่นคลอน เปิดปูมององครักษ์ BSQ BHQ ไม้ตายคุมอำนาจกัมพูชา ถ้าจะถามว่าอะไรคือหัวใจเหล็กที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนครองอำนาจยาวนานกว่า 4 ทศวรรษคำตอบไม่ใช่แค่เครือข่ายการเมือง หรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจ แต่คือกองกำลังองครักษ์ BSQ BHQ ที่ถูกยกให้เป็นรั้วเหล็กของระบอบฮุนเซนอย่างแท้จริง กำเนิดองครักษ์ผู้ภักดี หน่วย BSQ Bodyguard Headquarters ไม่ใช่แค่ทหารรักษาความปลอดภัยธรรมดา แต่คือกองกำลังส่วนพระกายของฮุนเซน ฮุนมาเน็ต และเหล่า VIP ระดับสูงในกัมพูชา การคัดเลือกไม่ใช่ว่าใครก็ได้ แต่ต้องผ่านการตรวจสอบชั้นแล้วชั้นเล่า เพื่อคัดให้เหลือเฉพาะคนที่ภักดีจนถวายชีวิต ผลลัพธ์คือกองทัพส่วนตัวที่แยกตัวออกจากกองทัพใหญ่ และได้รับงบประมาณพิเศษ อาวุธทันสมัย ถัง รถหุ้มเกราะ ไปจนถึงปืนกลหนักเบาแบบครบมือ เงินเดือนสูงกว่าทหารปกติ ซื้อใจด้วยเงินและเกียรติ ในขณะที่ทหารหน่วยอื่นๆ ยังใช้อาวุธเก่า บางทีปืนยังติดขัดกลางสนามรบ แต่ BSQ กลับได้อาวุธใหม่ก่อนใคร ได้เงินเดือนสูงลิ่วเหนือหน่วยอื่น กลายเป็นอภิสิทธิชนในเครื่องแบบ จนเกิดเสียงนินทาในกองทัพว่า นี่มันกองกำลังพิเศษรับใช้ครอบครัว ไม่ใช่กองทัพประชาชน แต่จะพูดไปใครจะกล้า เพราะทุกคนรู้ดีว่า BSQ คือมือไม้สำคัญที่ฮุนเซนใช้คุมประเทศ ถ้าไม่มีพวกเขา ระบอบอาจไม่รอดมาถึงวันนี้ ฮุนเซนผวาเนปาลโมเดล ทำไมฮุนเซนถึงเดือดร้อนกับคำว่าเนปาลนัก คำตอบง่ายนิดเดียว เพราะมันคือภาพสะท้อนที่เขากลัวที่สุด ประชาชนรุ่นใหม่ที่หมดความอดทนต่อชนชั้นนำก้าวออกมาโค่นระบบที่ไม่ตอบโจทย์พวกเขา สมรังสีรู้จุดอ่อนนี้ดี เขาจึงยกเนปาลโมเดลมาเป็นเชื้อไฟ กระตุ้น Gen Z กัมพูชา ให้มองว่าพวกเขาก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ต่างกันที่เนปาลมีแกนนำภายในที่รวมมวลชนได้ ขณะที่กัมพูชาวันนี้ขาดแกนนำในประเทศ แค่โพสต์เฟซบุ๊กไม่กี่ประโยค ตำรวจก็ถึงบ้านแล้ว และถ้าไฟลามทุ่งขึ้นมา BSQ 35,000 นายจะโผล่มาดับไฟทันที CNRC รัฐบาลพลัดถิ่นที่ไร้เขี้ยวเล็บ สมรังสีอาจจะตั้งสภาแห่งชาติต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาอยู่ที่ปารีส แต่การขับเคลื่อนจากแดนไกลมันไม่ง่ายเลย คนในประเทศถูกกดหัวด้วยอำนาจรัฐ และองครักษ์ติดอาวุธหนัก ใครจะกล้าออกหน้า สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลพลัดถิ่นของสมรังสียังเป็นแค่เสียงในโลกออนไลน์ ไม่ใช่พลังบนท้องถนน BSQ ระบอบหรือกงจักรแห่งอำนาจ สิ่งที่น่าจับตาไม่ใช่แค่ว่า Gen Z จะลุกฮือได้หรือไม่ แต่คือบทบาทของ BSQ เอง เพราะกองกำลังนี้ไม่เพียงแต่ปกป้องผู้นำ แต่ยังกลายเป็นแกนกลางที่ผูกขาดอำนาจในกัมพูชา ถ้าไม่มี BSQ ฮุนเซนอาจเป็นเพียงอดีตนายกที่ถูกประชาชนโค่นไปนานแล้ว แต่เพราะมี BSQ ฮุนเซนจึงยังเอาอยู่จนถึงวันนี้ บทสรุปฮุนเซนผวา แต่ยังคุมเกม สถานการณ์ตอนนี้คือฮุนเซนรู้ดีว่าไฟกำลังปะทุใต้เถ้า เขาจึงต้องรีบปิดข่าว ห้ามพูดถึงเนปาล พร้อมเข็น BSQ ออกมาโชว์กำลัง นี่ไม่ใช่การแสดงแสนยานุภาพ แต่คือสัญญาณแห่งความหวาดกลัว คำถามคือ ถ้าวันหนึ่งไฟนั้นปะทุขึ้นมาพร้อมกันทั้งประเทศ BSQ จะยังเอาอยู่หรือไม่ หรือสุดท้ายกองกำลังที่สร้างมาเพื่อค้ำบัลลังก์อาจกลายเป็นกงจักรที่บดทำลายระบอบฮุนเซนเอง นี่แหละคือเกมการเมืองกัมพูชาที่กำลังจะเข้มข้น และโลกต้องจับตา ฮุนเซนกำลังผวา เพราะเขารู้ว่าไม่มีอำนาจใดคงอยู่ได้ตลอดกาล แม้จะมีกองกำลังองครักษ์ 35,000 นายก็ตาม
ตีแผนลึก รอยร้าวในกองทัพกัมพูชา ระเบิดเวลาภายในที่ BHQ ไม่คาดคิด ในขณะที่โลกภายนอกจับจ้องไปยังสงคราม Gen Z ที่พร้อมระเบิดเป็นพลังมวลชน ท้าทายระบอบ BHQ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น กลับไม่ใช่ถนน ไม่ใช่โซเชียลมีเดีย หากแต่คือรอยร้าวในกองทัพกัมพูชาเอง ที่กำลังสั่นคลอนเสาหลักอำนาจของบ้านเลขที่ 7 ความภักดีที่เริ่มสั่นไหว กองทัพกัมพูชาคือเสาหลักที่ตระกูลฮุนกุมอำนาจมายาวนาน แต่เบื้องหลังความสงบเงียบคือเสียงกระซิบถึงความไม่พอใจของนายทหารหลายนาย ที่เห็นว่า BHQ กำลังเล่นการเมืองบนความลำบากของกองทัพ ใช้กำลังพลเป็นเครื่องมือรักษาเก้าอี้ มากกว่าดูแลผลประโยชน์ของชาติและทหารชั้นผู้น้อย มีรายงานไม่เป็นทางการว่าในกองบัญชาการระดับกลาง เริ่มมีการแบ่งขั้วอย่างชัดเจน กลุ่มนายทหารเก่าที่เคยภักดีต่อฮุนเซน แต่ไม่ถูกกับฮุนมาเน็ต กับกลุ่มนายทหารใหม่ที่ถูกดันขึ้นมาเพราะสายสัมพันธ์กับ BHQ มากกว่าความสามารถทางการรบ ระเบิดเวลาภายใน หากถามว่าอะไรคือฝันร้ายของ BHQ ไม่ใช่เพียงฝูงชนที่กรอดแขน หากแต่เป็น รถถังหันปากกระบอกเข้ามาหานครพนมเปญจากคนในกองทัพเอง สัญญาณอันตรายปรากฏแล้ว มีการจัดตั้งวงถกเถียงลับระหว่างกลุ่มนายทหารที่ถูกการออกจากตำแหน่ง และบางคนแอบเชื่อมสัมพันธ์กับนักการเมืองฝ่ายค้านเงียบๆ การปะทะกันในวันข้างหน้าจึงไม่ได้มาจากม็อบข้างถนน แต่จากเสียงรองเท้าบูทที่เดินจากค่ายสู่ทำเนียบ BHQ ตกอยู่ในสงครามสองด้าน นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดของ BHQ ในขณะที่ Gen Z สั่นสะเทือนอำนาจจากภายนอก กองทัพเองก็กำลังกลายเป็นมรสุมภายใน หาก BHQ แข็งแกร่งเกินไปกับประชาชน จะยิ่งทำให้ทหารที่ไม่พอใจ มีข้ออ้างในการชิงพื้นที่อำนาจภายใต้ข้ออ้างว่า ต้องปกป้องชาติจากความแตกแยก การรัฐประหารในกัมพูชาอาจจะไม่ได้เริ่มจากม็อบล้มระบอบ แต่จากการที่กองทัพไม่ยอมรับคำสั่ง BHQ อีกต่อไป บทสรุป เสียงก้องจากรอยร้าว ระบอบ BHQ วันนี้กำลังเดินอยู่บนเชือกสองเส้น ด้านหนึ่งคือมวลชน Gen Z ที่ไร้ความกลัว อีกด้านคือกองทัพที่ไร้ความภักดี หากพลาดเพียงก้าวเดียว เสียงรองเท้าบูทและเสียงโห่ร้องจากท้องถนนอาจดังขึ้นพร้อมกัน กลายเป็นฝันร้ายคู่ประขนานที่บ้านเลขที่ 7 ไม่เคยเตรียมรับมือ นี่ไม่ใช่เพียงความท้าทายทางการเมือง แต่คือระเบิดเวลาภายในกองทัพกัมพูชาที่กำลังนับถอยหลัง เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลาเสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ